ดูสวยมากเลย องค์พญานาคค่ะ สวยงามมาก แต่บอนนี่ก็อย่ามาเกะกะ อืม สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย เจ้าปู่ศรีสุโธ สวย
อันนี้สวย
อืม งามเนาะ สาธุเออองค์ปู่เด้อ โอ้ยภาพมิตรภาพสวยๆจ้ะ
เนี่ยออกทางนี้เหรอ
ออกทางไหนล่ะ
ออก
ทางนี้
จะไปทางไหนล่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย
พ่อยังว่า
เที่ยงห้าสิบห้า
สวยมีแต่อันสวยๆไป เดินออกไปนู่นเดินออกไปทางนู้น
ว้าย
สวยมากเลย สาธุมีแต่องค์สวยๆไป
ย่างไป
ไปเดินไปเดินไป
ไปสิเขาจะดูนี่
นี่เหรอ
ไปเดินออกไป
ของข้าง